อ่ะเดี๋ยว
มันรู้จักองค์เนี้ย
องค์นี้ใครอ่ะ
เนี่ย
หลวงหลวง
เนี่ย
ครับ
รู้จัก
รู้จักปะ
รู้จัก
ชื่อ
ชื่อ มีที่บ้านอะแต่เป็นองค์เล็ก
ชื่อหลวงปู่อะไรครับ
หลวงปู่ หลวงปู่
นึกไม่ออกแล้ว เออ ช่วย
เหรอ
หลวงปู่ทวด
ไหนอ่ะ
ใช่
ใช่ปะ
จะใช่อ่ะ
อ๋อแต่ที่บ้านหนูมีองค์เล็กกว่านี้
ใช่ องค์เล็กเท่าประมาณนี้แหละ
แล้วพระพิฆเนศองค์ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ เอาทำไมองค์เล็กจังอ่ะ แล้วข้างๆใครอ่ะ
แม่วา
พระแม่อุมาแล้วอีกองค์หนึ่ง
พระศิวะ
พระศิวะ แล้วข้างหน้าหนูพระอะไรตรงนี้ ครับ
พระพรหม
พระพรหม อืม
ตรงเนี้ยเป็นพระอินเดียนะ
พระอะไรนะฮะ
พระอินเดีย
พระอินเดีย แล้วเจ้าแม่กวนอิมอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ครับ
ตรงนี้เป็นพระจีน
พระจีน แล้วนี่ครับ
ไหนอ่ะ
นี่
ไหนอ่ะ
นี่นะทรงม้าอยู่เนี่ยขี่ม้าอยู่เนี่ย
ไม่รู้ น้องรู้แต่ตรงนี้
ตรงนี้ใครอ่ะ
เต็มเลย
พระพุทธรูป
ใช่ เต็มหมดเลย
เอาไหว้พระยัง องค์นั้นหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อหลวงพ่อสุธร
อ๋อ
เนอะ
ไม่มั่นใจหรอกองค์นี้หลวงปู่อะไร
เมื่อกี้หนูบอกหลวงปู่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องดูชื่อก่อน ขอ ไข่สระอาขอ ขอขา
ไหน
ขอไข่สระอาเนี่ย
หลวงปู่ทวดถูกป่ะลูก
หลวงปู่สุขหรือเปล่า
ไม่ใช่สุกลูก นั่นทหารน่ะวงแหวนเด็กอ่ะ
หลวงปู่ทวด
อืม
นี่ เดี๋ยวน้องทำ สารสารเสร็จก่อนแล้วน้องก็จะต้อง สวดมนต์ของพระพิฆเนศ
ครับครับครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสีคเนสายะนามหาโอมสีคเนสายะนามหาโอมสีคเนสายะนามหา
แล้วจะไปไหนต่อ
อุ้ยก็วัดวัดวัดที่อื่นมีพระท่ากระดานด้วย
อ๋อไปกี่วัดนะ
ฮะไอ้ไอ้นี่เหรอคะสิบเอ็ดวัด
สิบเอ็ดวัด
ใช่
โอ้โหกี่ขวบแล้วครับเนี่ยชื่ออะไร
น้องพี่ฟิว
น้องฟิตน้องอะไรนะ
เอ๊ะ น้องพี่ฟิว
น้องพี่ฟิว
เรียกเรียกเรียกแบบกาฟิวก็ได้นะเรียกว่าฟิว
ครับ
เหมือนกับกาฟิวแหละ
อืม
น้องน้องจะให้รู้จักไม่ได้เป็นพระนะ
ครับ
พ่อหลวง
อ๋อ
พ่อหลวงรู้จัก
ครับ